รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ เด็กและผู้มีปัญหาทางด้านการเงินไม่ควรทำตาม
โอเคครับผมก็อยู่ในช่องไอ้สอง พี จี นะก็วันนี้ ก็น้ำเต้าปูปลานะครับในค่าย พี จี สักหน่อยนะวันนี้ขำๆกันไปนะมีทุนอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง บาทเนาะเศษนิดๆอืมสักเบ็ดยี่สิบนะ ได้เล่นอยู่หรือเปล่านะฟรีเกมจะมาไหม อ่ะมาดูกันครับผมเกมนี้ ก็เป็นมันมันก็ดีอ่ะมันเป็นเกมแนวทำ combo เก็บตัวคูณอะเนาะแล้วก็อุ้ยมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าใจเย็นๆเพื่อน อ่าเรียบร้อยคุณผู้ชม สี่หมุนเท่านั้นนะครับเข้าฟรีเกมไม่ยากอย่างที่คิด อ่ะมาฟรีเกมไม่จำกัดครับเกมนี้ นะหมุนได้จนกว่ามันจะไม่ชนะเลยสามครั้งติดกันนะครับ ค่อนข้างดีนะเพราะว่าโอกาสที่จะไม่ชนะเลยสามครั้งติดเนี่ยมันค่อนข้างยากนะ แต่ก็เป็นไปได้ครับอย่าทำชะล่าใจไปนะ <laughs> พี จี แกงแล้วทุกเมื่อนะครับ เอาโอเคจังหวะนี้เก็บตัวคูณขึ้นไปเพื่อน มีโอกาสที่เองจะ นี่ไงล่ะกุ้ง สองร้อยสี่สิบกินจุ้งไหมอ่ะอยากกินจุ้งจังเลย เอาปลากับจุ้งครับผม เอาดีอยู่นะคูณแปดแล้วนะครับ เอากุ้งปลาน้ำเต้ามาจังหวะนี้ อืมกุ้งมาต่อ สวยงามจริงๆนะฮะ คอมโบคอมจอย ไหลไป เออ สวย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 โอ้นึกว่าจะตายซะแล้วนะ ตอนนี้คูณสิบห้านะครับพลังชีวิตก็เต็มเปี่ยมเหมือนเดิมเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งตายดิ เอาแล้วไง โอ้โหบทจะจบตัดจบอย่างนี้เลยนะครับ แหมได้สิบสามหมุนเอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่บาทนะก็ ไม่ได้น่าเกลียดมากครับ อ่ะเดี๋ยวขยับเบ็ดนิดนึงนะ อุ้ย แม่ไหลดีซะด้วยนะพ่อหนุ่ม อ่ะ เดี๋ยวเบ็ดห้าสิบสัก อ่ะสามสิบรอบครับน่าจะได้เล่นอยู่นะ อ้ายมาแล้ว มาเหอะมาเหอะ ยังไงมาปะ หยุดอ่าเรียบร้อยคุณผู้ชม ตรงนี้ได้เล่นครับเบ็ดห้าสิบแล้วหมุนเดียวเท่านั้นนะครับ นะกดทีเดียวเท่านั้นนะครับผม มาแล้ว มาดูกันครับผมว่ามันเป็นเยี่ยงไรนะครับ อือฮึ จะดีเหมือนรอบเมื่อกี้ไหมรอบเมื่อกี้คูณสิบห้านะรอบนี้อย่าให้น้อยหน้าเพื่อนเบ็ดแพงกว่าซะด้วย อ้าวดีดีดี จัดไป อุ้ยกุ้งปลาน้ำเต้าครับสวย ผ่านปูไปนะ เอาปูปูอยู่ไหนอ่ะ โอเคน้ำเต้าสวยๆครับผมจังหวะนี้ ก็คูณสิบในเวลาอันสั้นนะครับแล้วก็ไหลไปเรื่อยๆนะ เอาดิ คูณสิบสองตอนนี้พลังชีวิตเต็มเปี่ยมครับบอกเลย เฮ้ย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  อ่ะกระจบเลยละกันเจ็ดหมุนเท่านั้นคุณผู้ชม แต่มันไหลดีนะ ขึ้นคูณแบบหลักสิบอ่ะ แต่เสียดายที่ได้สปินน้อยไปหน่อยนะ เข้าไวมันก็จะทรงเนี้ย ไม่จ่ายนะครับนี่เข้าไหมเนี่ย อ่ะแก้ตัวเพื่อน ให้แก้ตัวครับ เออ รอบก่อนพี่ไม่นับรอบนี้ต้องแก้ตัวนะจ๊ะ เอาดี อือฮึ คอมโบให้มันยาวเลยหน่อยเพื่อนแบบยุบยับยุบยับเอ้ยโอ้โหแล้วหกร้อยหกสิบมาจังหวะนี้เต็มแผงไป แต่ค่อนข้างถูกนะเพราะว่าตัวคูณยังน้อยอยู่ ยังไง อีกสักดอกเป็นไรไป เป็นปลากับกุ้ง คูณสิบนะได้เล่นหรือเปล่าอ่ะคูณสิบเอ็ดมาครับ โอเคพลังชีวิตเต็มเปี่ยมอีกแล้ว โอเคไม่ต่างจากรอบเมื่อกี้นะรอบเมื่อกี้เจ็ดหมุนรอบนี้แปดหมุนแต่ว่าขึ้นคูณหลักสิบได้อยู่นะ อืม โอ้โห ทุนเรามาเท่าไหร่หกร้อยป่ะ ไม่ใช่สิ พันพันสองร้อยกว่าใช่ไหม นี่กำไรก็ประมาณห้าพันหนึ่งร้อยแล้วนะโอเคประมาณนี้ก็น่าจะได้อยู่นะมั้ง ไปต่อมันก็ มันเข้ามาสองสามรอบแล้วนะฟรีเกมติดติดกันเลยอ่ะไปต่อกลัวมันจะไม่เข้าแล้วนะ อืมเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเรานะครับผมนะแค่นี้ก็เหลือๆแล้วค่าอาหารกลางวันขนมนมเนยว่าไป โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง ไอสอง พี จี ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ